อ่ะค่ะ พี่นีนะคะเอ่อเคยเลี้ยงกับฟ้าเลี้ยงเคยเลี้ยงว่าเลี้ยงกับฟ้านี่แหละ ซื้อชุดทดลองจากฟ้าไปประมาณกี่ชุดคะ
เอ่
ตอนที่ซื้อ
อตอนนั้นสองชุด
สองชุดนะคะ
ค่ะ
ณ ปัจจุบันมีด้วงมาส่งฟ้าแล้วนะด้วงเนื้อค่ะ ดิ้นดิ้นสดๆเลยมามาดูกันว่าผลผลิตเป็นเป็นยังไงบ้างนะคะ สวยมากสวยแบบเนี่ยค่ะ ดูได้เลยนั้นเพิ่งจะมา เอาเปรียบเทียบกับอะไรดีที่มันใหญ่ไม่ได้เลือก ไม่เลือกดีกว่า ให้ดูในกระมังเลยว่าตัวมันใหญ่มาก สวยมาก อืม นี่ค่ะ นี่ดวงของพี่นี้นะคะ อายุสี่สิบวันถึงสี่สิบห้าวันเลยค่ะอันนี้ นี่ค่ะ ดูตัว อันนี้ใหญ่กว่านิ้วโป้อีกอะโอ้โห ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้เท่านิ้วโป้เลยโอ้โห ยอด ด้วงอยู่ในกระมังนี้ก็สี่โลพอดีนะคะ ก็กระมังมันครึ่งโลนะเวลาเราชั่งแบบนี้เราก็หักด้วย ก็พี่นีเลี้ยงด้วยอะไรคะ
อันนี้ซื้อชุดทดลองจากน้องฟ้าไปใช่ไหมคะสองชุดแล้วไม่มีอย่างอื่นเลยค่ะใช้แค่ สาคูมารับกับน้องฟ้านี่ค่ะอาหารอย่างอื่นไม่มีตามขั้นตอนทุกอย่างค่ะ
อืม
แล้วก็โชคดีนิดนึงเวลาทุกครั้งที่มีปัญหานะคะโทรหาน้องฟ้าตลอดก็คือจะได้ข้อมูลดีๆตลอดค่ะก็เลยได้อย่างนี้แหละค่ะไม่ไม่เปลี่ยนใจไปไหนค่ะ
<laughs> มีพ่อแม่พันธุ์มาด้วยเนาะโอเค
ใช่ค่ะตอนนี้ที่นี่ก็รับนะคะดีมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ